ทุ่มครึ่งก็แยกกันเนาะ
ได้ได้ได้
ทุ่มครึ่งก็แยกกัน เดี๋ยวคนจะได้เห็นบรรยากาศพอดีมีสาวๆเดินไปเดินมาด้วย มีใครเข้ามาหรือยังครับผม วันนี้เรามาเยี่ยมพี่นัทครับผม สวัสดีครับพี่นัท
สวัสดีครับ
ครับผมพี่นัทขวัญ ใหญ่หนุ่มใหญ่ ความหวังของชาวไทยครับผมพี่นัท วันนี้เรามาเยี่ยมพี่นัทเพราะว่า มามีแต่คนอยากจะรู้ข่าวข่าว มีแต่คนอยากรู้ข่าวเกี่ยวกับพี่นัทเตรียมพร้อมยังไงบ้างเป็นยังไงพี่นัทครับผม ตอนนี้พร้อมเตรียมพร้อมยังไงบ้างครับ
ก็ไม่ได้เตรียมอะไรนะแค่เตรียมใจ
ตื่นเต้นไหม
เตรียมเงิน
เตรียมเงินเงินก็พร้อมแล้วค่าดองพร้อมหรือยังครับ
<laughs> พร้อมแล้วครับ
ค่าดองก็พร้อมแล้วนะครับพี่นัทเออตื่นเต้นไหมครับ
ก็นิดหน่อยนิดหน่อย
อืมตื่นเต้นนะครับผมเจ้าสาวก็น่ารักผมไปเยี่ยมเจ้าสาวสองสามรอบแล้วได้ดูหรือเปล่า
ดูครับดูทุกครั้งครับ
ไปแกงหน่อไม้กินกับน้องมิตตัน
อ่า อ่าฮะ
กับน้องกระต่ายแล้วก็น้องเออ น้องน้ำตาลอร่อยมาก
ใช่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 เห็นแล้วเห็นแล้ว
ครับผมสวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาเยี่ยมพี่นัทครับผมเจ้าบ่าวว่าที่เจ้าบ่าวครับผมกำลังจะเป็นเจ้าบ่าว ไทย มามีแต่คนถามว่า วันที่สี่นี้เป็นไปได้ไหมเป็นไปแน่นอนครับผมเตรียมพร้อมทุกอย่างแล้ว เป็นไงที่บ้านเตรียมพร้อมอะไรบ้างที่ห้อง
ก็ซื้อที่นอนใหม่
น่ะซื้อที่นอนใหม่เลยครับฉลองเลย
<laughs>
น้องมินตันมาฉลองเลย
ซื้อที่นอนใหม่ครับ
โอ้ครับผม ตอนนี้มาเยี่ยมพี่นัท ทำไมเจ้าบ่าว อายุเยอะจังครับอ๋อ ความก็คือความปรารถนาของพี่นัทนะครับเขาอยากได้ แฟนสาวลาวครับผมเขาไปแสวงหาตั้งสี่ห้าปีแล้วนะครับพี่นัทเนาะ
ครับผม
จนสำเร็จครับผมวันที่สี่ตุลา เราก็เลยมาเยี่ยมพี่นัทเพื่อดู ความพร้อมครับผมวันนี้ผมลงทุนมากรุงเทพเพื่อจะมาถามพี่นัทโดยเฉพาะ ให้ เอฟ ซี ทุกคน น้องสวยน่ารักครับนะเห็นว่าพี่สดใสมัน มีแต่คน ชมน้องมินตันว่าน่ารักครับผม วันนี้ผมเข้ามาเยี่ยมพี่นัทเย็นนี้ผมก็เดินทางเพื่อที่จะไป ลงมุกดาหารแล้วก็ต่อไปสปปลาวเลยครับ พอดีพี่นัททำเลิกงานเสร็จพอดีเหนื่อยไหมครับทำงานวันนี้
ก็นิดหน่อยครับนิดหน่อย
อืมเลิกงานเสร็จก็นัดเจอพี่นัทอยู่ที่ไอ้ห้างอะไรนะครับพี่
ห้างพันทิพย์งามวงศ์วานครับ
ห้างพันทิพย์งามวงวานครับ ตอนนี้เราไลฟ์สด น้องมินตันคนไหนดูรูปหน่อย ผมไม่ได้ดู เข้าไปดูใน YouTube ช่องตุ๊กตุ๊ก family ได้เลยครับผม เข้าไปดูรายละเอียดต่างๆ มีหมดครับผม ผมก็เคยลาวยินดีด้วยครับ โอ้นะแต่พี่นัทนี่น่าจะทำสถิติ <laughs> สม เพราะว่าพี่นัทก็ลองผิดลองถูกกับสาวลาวมาหลายคนครับผม จนมาเจอน้องมินตันแบบฟ้าประทานนะพี่นัทเนาะอืมไม่คิดว่าจะได้ก็ได้ครับผม บทถ้าคนจะได้กันมันก็ได้แบบอย่างนี้นะครับ เขาเรียกอย่างไรฝ่าสุกใสวะ <laughs> ฝ่าสุกใส โอ้เขยลาวเหมือนกันนะครับ เขยลาวอยู่แถวไหนครับผม วันนี้ก็จะพูดคุยทักทายกับน้องมินกับพี่นัทประมาณถึงทุ่มสามสิบนะครับผมผมก็จะเดินทางกลับจะไปขึ้นรถที่นครชัยแอร์ แล้วก็ไปลงที่มุกดาหารแล้วก็ต่อเข้าไปลาวเลยครับ ก็จะไปเยี่ยมน้องๆ เป็นไงกินข้าวเย็นหรือยังพี่นัทวันนี้
เรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยพี่นัทลดหุ่นเนาะดูสิครับเนี่ยพี่นัทก็ยังไม่แก่นะครับผมยังแข็งแรงก็สมแล้วครับที่มีสาวลาว <laughs> ตอนนี้เราบรรยากาศอยู่หน้าห้างพันทิพย์งามวงวานนะครับผม Put everything Finland my you away boy have อะไรเนี่ย B ครับผมสวัสดีครับ
ร้อยกว่าคนแล้ว
โอ้ครับพี่นัทนี่ก็เป็นความหวังของหนุ่มๆถ้าแต่งวันไหนครับ แต่งวันที่สี่ตุลาคมครับผมสี่ตุลาที่จะถึงเนี่ยแหละครับ อีกไม่ถึงหนึ่งเดือนก็จะแต่งแล้วครับผม เป็นความหวังของหนุ่มๆไทยทุกคนมีแต่คนยินดี ผมก็เหมือนกันครับพี่จีบสาวเปิดใจหลอก แต่โชคดีเพื่อนผมติดต่อ น้องเมียมันให้คุยเดือนกว่าผูกแขนแล้วครับ โอ้ยินดีด้วยครับผม นี่แหละครับ ถ้าถ้าคนจะได้กันมันก็ได้ง่าย ๆ อย่างนี้ครับ ถ้าสาวเปิดใจนะผมการันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ เปิดใจหาเงินครับผมเขาเพราะว่าเขาก็ไม่มีอาชีพไม่มีรายได้ พอเขาก็เปิดใจเพื่อให้มีคนคอย support ครับ แต่ถ้ารักกันจริงนี่ ค่าดองก็ไม่แพงเหมือนพี่นัทนี่แหละ พี่นัทก็ค่าดองห้าหมื่นครับบรรยากาศก็จะมีบรรยากาศตอนนี้ก็จะมีสาวๆเดินเดินมาหลังหน้ากล้องนิดหน่อยนะครับผมไลฟ์สดมาให้ดูด้วยนะพี่แต่งครับพี่ถ่ายรูปงานแต่งครับผม เดี๋ยวก็จะออก เพราะว่าพี่นัทนี่เป็นความหวังของหนุ่มๆไทยครับ ถ้าพี่นัทสำเร็จแล้วก็คือ หนุ่มไทยจะมีความหวังอีกเยอะครับผม ก็มีแต่คนติดตาม ของผมสามหมื่นทองหนึ่งบาท ครับสาวภูไทย โอ้สาวภูไทยเหมือนกัน
ยินดีด้วยครับ
พี่นัทก็สาวภูไทยเหมือนกัน ซ้อมเอวไว้เยอะๆนะพี่นัทวันจริงจะได้ผิว <laughs> ครับผม ซ้อมซ้อมประสบการณ์จนโชคโชน <laughs> บรรยากาศตอนนี้ก็ทุ่มสิบหกครับผม หน้าหน้าห้างพันทิพย์ครับ โอ้สาวภูไทยค่าดองสามหมื่นนี้ ถือว่าโอเคเลยนะนี่เนาะยินดีด้วยครับผม ของพี่นัทก็สาวภูไทย ผมก็อยากได้แฟนสาวลาวเหมือนกันครับ พี่สาวไทยไม่น่าไว้ใจ พี่มันบางคนก็ <laughs> ครับผม ก็แล้วแต่สายแนนครับ อย่างพี่นัทเขาก็หามาสี่ห้าปีก็เพิ่งมาประสบความสำเร็จ ก็ลองผิดลองถูกไปหลายไปเกือบทุกแคว้นแล้วเนาะทุกเมืองแล้ว พี่นัทไปเกือบทุกเมืองแล้ว บทจะได้มาได้แบบฟ้าฟ้าซุกไซนะวันนี้เราผมลงทุนเดินทางมากรุงเทพเพื่อจะมาเยี่ยมพี่นัทโดยเฉพาะนะครับผม นับถือท่านสู้ๆขอบคุณครับผม ออกจากพี่นัทก็จะเดินทางไปขึ้นรถที่นครชัยแอร์ เดินทางไปมุกดาหารครับผม แล้วต่อรถไปลงสวรรณเขตครับ แล้วเข้าเข้าเมืองอัสสพรเลยครับ ก็จะทักทาย ทักทายกันนิดหน่อยนะครับผม เดี๋ยวให้ชมมุมตรงนี้ก็จะได้เห็นสาวๆเดินผ่านมาเยอะเหมือนกันนะ ทักทายกันได้นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด คน พี่นัทน่าจะเป็นคู่แรกหนุ่มไทยสาวลาวของปีนี้นะครับ น่าจะเป็นคู่แรก น้องน้ำผึ้งสวยน่ารักไปถ่ายคลิปยาวครับผมได้ครับ พี่อย่าลืมฝึกวิทยายุทธไว้นะ พอถึงวันแต่งจะได้ลงสนาม แม่ยายผมใจดีเหมือนแม่ยายพี่นัทพูดดีเหมือนกันก็คืออยากได้ลูกเขยมากกว่าเงินใช่ครับผม สังเกตว่าถ้าคนอยากได้ลูกเขยนี่ค่าดองเขาจะไม่แพงครับ แต่เราก็ต้องช่วยเหลือครอบครัวเขาเป็นธรรมดาอยู่แล้ว แต่ถ้าพวกที่อยากได้ค่าดองแพงๆนี่ส่วนมากจะเอาเงินเนาะเอาเงินมากกว่าลูกเขยอ๋อน้องมีพาสปอร์ตอยู่แล้วครับผมคือถ้าเกิดอย่างถ้ามากับผู้ปกครองอย่างนี้เด็กๆก็ยังเข้าไทยได้เนาะ
ใช่
ก็มีพาสปอร์ตไม่ได้เกี่ยวไม่ได้เกี่ยวว่าสิบแปดหรือไม่สิบแปดครับผม
นี่เขาเดินทางมาพร้อมกับพี่สาว
เออ ครับผมตอนนี้หน้าห้างก็คนเริ่มน้อยลงแล้วโอ้เมื่อกี้คนเยอะนะเนี่ยเนาะ
ใช่ใช่ใช่
วันนี้พี่นัทให้โอกาสมาเยี่ยมเยือนครับผมตอนแรกนัดกันตั้งแต่แต่ดีนะนี่นัดช้าเนาะเราจะได้ขึ้นรถไปเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
ตอนแรกนัดกันสี่โมงเย็น <laughs> ตอนแรกว่าจะไปที่ทำงานพี่นัทครับพอดีผมมาช้าแต่ถ้าเจอกันที่ทำงานมันยิ่งไกลใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
จากที่ทำงานมาไอ้ขึ้นรถผมนี่ไกลกว่าใช่ไหม
ไกลไกลกว่าไกลกว่า
อืมถือว่าถูกแล้วมานั่งตรงนี้ดูครับพี่นัทก็ยังหล่อๆอยู่เลยนะครับผมกับห้าสิบเอ็ดแล้วนะครับผมยังมีหวังครับยังมีหวังเสียงชัดไหมครับผมขอบคุณครับผมคุณวิรัตครับผมไกรเวท เอฟ ซี พนะผมก็ลงคลิปไปแล้วนะครับผมคลิปสัมภาษณ์พี่นัทครับผมถ้าก็ฝากดูด้วยนะครับผมยังไงก็ยินดีด้วยครับพี่นัท ผมลงคลิปไปเมื่อกี้เนี่ยครับ มาถึงก็สัมภาษณ์เลยพี่นัทเลี้ยง ชาชาตามือ ชาไทยแล้วพี่ เหรอ
ชาไทยชาตามมือ
โอ้ชาไทยแต่ทำไมถึงมีแต่ตัวตัวญี่ปุ่น ตัวแสดงว่าไฮโซอยู่นะตาตามมือนี่เนาะ
ดัง
ดังดังระดับประเทศเลยนะ
ชาตามมือดังมาก
อืม เดี๋ยวคุยกันทักทายกันอีกเก้านาทีนะครับผม ผมจะไปเอ ศูนย์นครชัยแอร์เนี่ยเราต้องนั่งแท็กซี่หรือนั่งรถอะไรไป
นั่งแท็กซี่
แท็กซี่สะดวกกว่าใช่ไหมไม่ไกลใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับ ไม่ไกลไม่ไกลครับ
ก็จะต่อรถไปลง มุกดาหารแล้วก็เดินทางจากมุกดาหารไปสวรรณเขตเลยครับ วันนี้เราจะข้ามไปลาวพรุ่งนี้ พรุ่งนี้เช้าข้ามไปลาว ฝากติดตามด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม YouTube ช่องตุ๊กตุ๊ก family ด้วยนะครับ ให้กำลังใจวันนี้เรามา มาเยี่ยมพี่นัทครับผม พรุ่งนี้พี่ก็ทำงานเหมือนเดิม
ทำงานครับ
ช่วงนี้เข้ากะไหนครับเนี่ย
กะเช้าครับ
โอ้ครับผม สวัสดีครับพี่นัทนะครับ เอฟซี
สวัสดีครับ
เสียงชัดหรือเปล่าครับตอนนี้เราอยู่เราออกมาข้างหน้า เรามาข้างหน้าก็จะมีเสียงรถหน่อยนะครับ พี่นัททำงานที่ไหนครับ ทำงานที่ไหนพี่นัท
โรงแรมคอลาดกรุงเทพครับ
โรงแรมคอลาดกรุงเทพ อยู่ถนนวิทยุป่ะพี่
ใช่ครับ
อยู่แถวถนนวิทยุครับผม พี่นัทก็โชคดีได้มีโอกาสมาเที่ยวลาวเดือนเว้นเดือน ชัดเจนมากครับขอบคุณมากครับผม ดีที่สุด สระแก้ว ทีมงานสระแก้วตามครับผมเอาโอเคครับผม มีโอกาสก็ ไป งานพี่นัทได้ครับวันที่สี่ตุลา
ไว้เจอกันครับวันงาน
ตามไปหาแฟนลาว <laughs> มีสาวลาวคนไหนพร้อมแต่งอีกไหมครับ ได้ครับผมเดี๋ยวจะ ผมจะพยายามสอบถามให้ครับ คนที่ อยากจะได้ แฟนจริงๆที่ไม่ได้หลอกเอาเงินอย่างเดียว เป็นกำลังใจให้พี่นัทครับ วันนี้เราเดินทางมาเยี่ยมพี่นัท เดี๋ยวผมจะไลฟ์สดจนถึง สิบเก้าสามสิบ นะครับ อีกหกนาทีนะครับ พี่นัทจะได้ไปพักผ่อน ตอนนี้ เสียสละเวลามาให้ช่องตุ๊กตุ๊ก family สัมภาษณ์ สัมภาษณ์ไม่พอยังไลฟ์สดอีก แล้วก็ยังเลี้ยงกาแฟอีกนะ เลี้ยงเลี้ยงชาอีกนะครับ ชาขนมปัง ก่อนจะเดินทางกลับวันนี้ครับผม ก็ รอเจอกันวันที่สี่ตุลาครับผม ตอนนี้ก็พร้อมทุกอย่างแล้วครับ ขนาดพร้อมยันเตียงนอน ขนาดเตียงนอนยังเปลี่ยนใหม่เลย ยินดีนะครับ บุญแข่งเรืออาจ อาสพรจะไปอยู่ทักหาด้วยครับ ครับผม บุญแข่งเรืออาสพรสนุกมากครับ คนเยอะมาก ใครอยากไปดูสาวๆผู้ไทยก็ต้องมาดูที่งานนั้นแหละครับผม แต่วันที่เท่าไหร่ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกัน น่าจะภายในตุลานี้ครับ แข่งเรือ จัดประจำทุกปี ขอบคุณครับสำหรับ สองร้อยสิบหก คนครับผม พี่นัทเอาแน่ เอาแน่นอนครับผม เตรียมพร้อมแล้วแฟน แฟนน่ารักขนาดนี้ไม่เอาก็ไม่รู้จะไปหาที่ไหนแล้ว ใช่ไหมพี่นัท
ใช่ครับ <chuckles>
พี่พี่นัทบอกขอแค่ให้เขารับเราได้แล้วไอ้ครอบครัวเขารับเราได้ ก็พอแล้วเท่านั้น แต่ก่อนที่ผิดหวังมาเพราะว่าเขารับเราไม่ได้ครับ ถ้าเจอคนที่ใช่ก็คือเอาเลยเนาะพี่นัทเนาะ
ใช่ครับ
ไม่เรื่องมาก เพราะว่าคนตั้งใจที่จะมีแฟนอยู่แล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าห้างพันทิพย์งามวงวานกรุงเทพครับผม เอาอีกสี่นาทีนะครับผม มีอะไรก็ทักทายกันนะครับ อีกสี่นาทีผมก็จะได้ล่ำลาพี่นัท เพื่อที่จะ เดินทางไปขึ้นรถ ไปมุกดาหารแล้วก็ข้ามไปลาววันพรุ่งนี้เช้าครับผม ทักทายครับคุณสุชินคุณรัตน์ ทักทายครับ แล้วเช้าเช้านี่นั่งรถอะไรไปทำงานครับ
นั่งรถประจำ
โอ้มันก็ สะดวกอยู่เนาะ
ใช่ครับ
อืม พี่นัทอยู่บ้านงามวงวานเลยครับ พักอยู่แถวไหนพี่นัท
หลังพันทิพย์งามวงศ์วานเนี่ยครับ
อ๋อพักอยู่หลังพันทิพย์งามวงวานครับผม พี่เขาก็เลยนัดผมตอนแรกนัดเจอกันที่ทำงานแต่ผมออกมาช้า ก็เลยได้นัดเจอกันที่พันทิพย์งามวงวาน จอดรับผมเนี่ยอยู่ร้อยเอ็ดอยากไปลาว <laughs> พี่นัทจะเอาเครื่องนั่งเครื่องมาครับผม นั่งเครื่องมาลงไหนพี่
นครพนม
นั่งเครื่องมานครพนมแล้วก็ต่อมาลงมุกดาหารเนาะ
ใช่ครับ
ครับ
นั่งรถตู้ไปมุกดาหาร
สู้ๆครับลุงขอให้ได้เมียเราเร็ว <laughs> ครับผมได้แน่นอน รอแค่วันที่สี่ค่าดองพร้อมแล้วครับเพื่อนมาค่าดองเตรียมพร้อมไว้แล้วอ่าเหลืออีกสองนาทีสุดท้ายเด้อครับผมร้อยเก้าสิบห้าคนล่ะอ้าวมุมตรงนี้ก็จะมีสาวๆกรุงเทพเดินผ่าน เอฟ ซี จะข้ามไปผมมีแฟนบ้านบึงพะเนาะอยู่ลาวโอ้ครับผมอ่ะบึงพะเนาะสาวก็สวยครับ สาวผู้ไทยคือกันบึงพะเนาะครับผมบางหวดผู้ไทยฟังลาวก็ได้ได้เมียอยู่บึงพะเนาะโอ้ร้อยเจ็ดสิบสามคนอีกหนึ่งนาทีนะครับผมรบกวนพี่นัทเป็นชั่วโมงเลย
ไว้เจอกันวันงานครับ
<laughs> มาบ่อยนะเอาโอเคครับผมสุดท้ายเอาขอให้พี่นัทสมหวังทุกประการในความรักครั้งนี้
ครับผมสวัสดีครับไว้เจอกันวันงานครับ
ครับผม เจอกันวันงานนะครับผมไปแต่งสาวบทชาติตามเบิงยูเดอร์จ้าขอบคุณครับเอาขอบคุณมากนะครับพี่นัทครับผม
สวัสดีครับบ๊ายบายครับ
ครับสวัสดีครับผม